เคยมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่ง คิดไปแล้วมันก็เป็นเรื่องที่น่าสงสารแกอยู่ มีแม่ชีอยู่คนหนึ่ง แกไปบำเพ็ญอยู่กับโคเอกามา 30 ปีอะ ไปๆ มาแกมาหาทางนี้ แกบอกว่าแกอยากจะบำเพ็ญ หลวงพ่อบอก โอ้ อย่าบำเพ็ญเลย มาปัดกวาดทำความสะอาดอยู่เฉยๆ ก่อนก็ได้มั้ง ไม่หรอก ฉันแก่แล้ว ฉันอยากจะบำเพ็ญ ถ้าแกเล่านี่ มันก็น่าคิดเหมือนกันนะ จนวันหนึ่งขึ้นมา ฉันอยากจะบำเพ็ญ ฉันอยากจะบำเพ็ญ ได้ ได้ แต่บำเพ็ญก็ไม่มีปัญหา เอา แต่ว่าหลวงพ่อกลัวว่าแกจะตายห่าก่อน เพราะถ้าแกอยากจะบำเพ็ญขนาดนั้นขึ้นมาปั๊บ ปรากฏขึ้นมาว่า ตกตอนกลางคืน มีคนไปกระซิบข้างหูแก ไอ้ครูนยรัตน์ มึงน่ะมีเงินอยู่ประมาณล้านหนึ่งใช่ไหม บอกว่าใช่ ปู่อยากจะให้มึงเนี่ย เอาปัจจัยเงินทองเนี่ย มาซื้อที่ให้อาจารย์แดงหน่อย แรกๆ ก็ได้ แต่ฉันก็จะไปซื้อ ไอ้ที่เขาก็มาบอกเราอะ หลวงพ่อว่ามีที่ตรงไหนที่ว่าหลวงพ่อยังไม่ได้ซื้อ ก็มีอยู่นั่นแหละ มีอยู่ตรงนั้นแหละนิดเดียว แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก มันวัดไม่ได้เดือดร้อนหรอก ได้ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องสำคัญ เนี่ย ท่านบอกว่าท่านเป็นปู่เนี่ย ท่านให้หนูเนี่ย มาถวาย มาซื้อที่ถวายปู่ แล้วแกมีเงินเท่าไหร่อะ ฉันมีพอซื้ออยู่หรอก ฉันมีอยู่ล้านหนึ่ง เออ ถ้าหมดล้านหนึ่งจะไปได้ ใช่ ฉันอยากจะบำเพ็ญ จากนั้นเป็นต้นมาก็ อ่ะ ยังไงก็ไม่ว่ากัน ก็ไปตกลงกันแล้วแหละ ไปตกลงกับเจ้าของที่ พอไปตกลงกับเจ้าของที่ เจ้าของที่เขาเอา 600,000 ก็ตกลงกันแล้ว ปรากฏขึ้นมาว่า นัดไปจ่ายเงินกับธนาคาร พอนัดไปจ่ายเงินกับธนาคารขึ้นมาก็ อยู่ๆเจ้าของที่เนี่ย พลิกขึ้นมาอีกแหละ 600,000ฉันไม่ขายแล้วฉันจะขาย800,000พอใจซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นอะไร ทีนี้มันได้ยินเสียงเนี่ยมากระตุ้นอยู่กับหูว่าซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย วัดบารมีวัดบารมีวัดบารมี จากนั้นเป็นต้นมาไอ้ลูกศิษย์เนี่ยก็เลยบอกอ้าวซื้อ ยังไงฉันก็ซื้อ เพราะว่าต้องการอยากจะชนะใจสักหน่อย คือเตรียมเงินเนี่ยไป600,000แต่อยู่ๆก็ พอจะไปถึงเบิกตอนจ่ายเงินเนี่ยจ่ายเงินก็ที่ดินก็จ่ายเงินก็อะไรนี่ เขาก็จะพลิกเอาอีก200,000ก็เป็น800,000พลิกเอาแล้วนั่นแหละ ถามว่าเสียความรู้สึกมาเสียไหมก็เสียอยู่ แต่ว่าในกระหูมันได้ยินเสียงว่าซื้อเลยซื้อเลย ต้องกะวัดบารมีกันไปเลยว่าใจมันจะละได้ไหม พอแต่ครูนายรัตน์นี่บอกว่าซื้อยังไงก็ซื้อ พอพูดอยู่แค่นี้ขึ้นมาก็นับเงินเนี่ย ยิบยิบยิบขึ้นมานับมาวางชุบขึ้นมา หม้อแปลงธนาคารลูกเทาๆเนี่ยมันระเบิดเดี๋ยวนั้นเลยอ่ะ มันระเบิดตูมขึ้นมาเลย ไอ้คนที่พลิกหน้ามือเป็นหลังมืออยู่เนี่ยร้องกรี๊ดขึ้นมาทันทีเลย มันคือหม้อแปลงไฟนี่มันระเบิดจนมันดังเข้ามาถึงหัวใจอ่ะ นกพิราบที่กำลังเกาะไอ้มันบอกว่านกพิราบที่กำลังจะเกาะไอ้หม้อแปลงไฟกับธนาคารอยู่ข้างถนนเนี่ยมันตกมาตายอ่ะ คนที่ลุกเต้นเลยไฟมันระเบิดแล้วนั่นเลย ทีนี้อยู่ๆ ไอ้คนที่ขายที่พลิกจากหน้ามือไปหลังมือมันร้องกรี๊ดเลยนะ มันไม่รู้ว่ามันอะไรมันมาทิ่มหัวใจนะ บอกแต่เพียงว่าที่ฉันทำเนี่ยเพราะฉันมีความจำเป็น ที่ฉันต้องพลิกจาก 600,000มาเป็น800,000ฉันมีความจำเป็นที่จะต้องพลิก เพราะฉันรู้ว่าพี่ต้องซื้อฉันได้เลย เชื่อไหมว่า ไอ้หม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยซึ่งมันก็อยู่ของมันดีๆอ่ะมันเกิดระเบิดในช่วงนั้นได้ขึ้นมาทันที มันระเบิดตุ้มขึ้นมาทันทีเลย แต่ทีนี้ปรากฏขึ้นมาว่าไอ้คนที่ว่าจ่ายเงินซื้อที่ให้วัดเนี่ย ใจมันโล่งนะ ใจมันก็มันพลิกเลยนะ แกก็มาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง บอกว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็บอกว่าเนี่ย เดี๋ยวต่อไปแกจะเห็นเรื่องราวอีกมาก ที่เขาให้แกตัดใจ จริงๆ แล้วเนี่ย แกน่ะบำเพ็ญมามาก แต่แกบำเพ็ญเพื่อให้จิตมันสงบ แต่แกไม่เคยทำลายในสิ่งที่ว่าจิตมันยังพึ่งพิงอยู่ ตอนเนี้ย ถ้าแกเนี่ยมาบำเพ็ญกับปู่ เขาจะทำลายสิ่งที่จิตมันพึ่งพิงทั้งหมดเลยนะ อะไรที่ขึ้นชื่อว่าจิตยังอาศัยอยู่ เขาจะทำลายหมด ไม่เชื่อ เอ็งคอยดู เอ็งไม่ได้หมดเท่านี้หรอก เอ็งจะหมดไปเรื่อยๆ จนกว่าเอ็งจะไม่มีอะไรเหลือ แล้วถ้าถึงวันนั้นเนี่ย เอ็งอย่ามาโทษเลย เพราะว่าเขาต้องการอย่างเดียวคือทำลายสิ่งที่ว่าจิตมันไปยึดเกาะ มันไปอาศัย อะไรที่ขึ้นชื่อว่าจิตยังอาศัยอยู่ ทำลายมันให้หมด เขาจะกระชากเพื่อไม่ให้จิตเนี่ย มันไปมีความสุขได้ ถ้ารู้ตัวว่าตัวเองจะมาบวช จะยกสมบัติให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องหมด ไอ้นี่เขาเรียกว่าจิตมันยังไม่บาดตาบาดใจ จิตมันยินดี แต่เขาไม่ให้อย่างนั้น เขาบอกว่าอะไรที่ขึ้นชื่อว่า มันยังมีการถ่วงดุลกัน ยังทำให้จิตนั้นเนี่ย ยังคิดว่าตนเองนั้นเนี่ย ไม่เจ็บปวด นั่นยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ไอ้สิ่งที่ว่าจิตเราไม่เคยคิดนั่นแหละ เขาจะเอามาใช้ ในที่สุด พอจากนั้นเป็นต้นมา ก็เลยเหลือเงินอยู่ 200,000 แกก็เลยมาถวายหมดเนี่ย เพราะว่าที่ไป 800,000 ก็เลยอยู่ 200,000 อ่ะ หลวงพ่อฉันเอาไปถวายหมดเลยไป พอสักพักหนึ่งขึ้นมาอีกแหละ อยู่ๆ เขาก็ได้ยินเสียงว่า ไอ้หนู มึงน่ะ ซื้อสลากออมสินมาไว้อีกล้านหนึ่งน่ะ ยังไงมันก็ไม่มีหรอกยังไงมันก็ไม่ถูกหรอก ก็ว่าอ่ะมึงขายมันให้หมดไปเอาเงินสด มาตั้งกฐินไป เพราะว่า พวกลูกมึงอะไรมึงเนี่ยมันก็มีเงินเดือนกันหมดแล้วมึงไม่ต้องไปห่วงหัวมันหรอก มึงขายไอ้ฉลากออมสินมึงซะ แล้วเอาเงินมาตั้งนี่ พระเขาจะได้เอาเงินส่วนนี้เนี่ยเอาไปสร้างวัดต่อ พอหลังจากนั้นอีกปีหนึ่งก็แหละมาตั้งอีกแล้ว พอสักพักหนึ่งขึ้นมา เอ้ย เงินบำนาญมันยังเหลืออยู่อีกนะ เนี่ย มึงนะมีเงินบำนาญอยู่นะ มึงเอามาออกมาให้หมด ข้าวมึงก็กินข้าววัดมึงจะไปห่วงอะไร เงินบำนาญเหลืออยู่ตั้งเป็นหมื่นกว่าบาทเนี่ยมึงเอาออกมาให้หมดนะ อย่างน้อยๆอาจารย์แดงเขาจะได้เอาเงินเหล่านี้นะไปเติมค่าน้ำมันแล้วไปไปมามาเจ้านี่ก็เลย ตัวเนี่ยให้ฉันขอเอาไว้สัก1,000 2,000เธอเอาไปจ้างคนตัดหญ้า <laughs> ได้ แต่ถ้ามีเงินเป็นก้อนน่ะมึงเอาออกมา พอแต่ทำภาวนาทำได้เสร็จเรียบร้อยเสร็จปั๊บ ปรากฏขึ้นมาว่า ไอ้หนู การบำเพ็ญของมึงน่ะอยู่ในขั้นระดับหนึ่งแล้วนะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอย่าเสียใจนะลูกอย่าเสียใจนะถ้ามีอะไรเกิดกันมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตอย่าเสียใจนะ จากนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏขึ้นมาลูกชายของแกเนี่ยอยู่ๆก็น็อกขึ้นมากระทันหันก็ตาย แบบกระทันหัน เชื่อไหมว่า คือไม่บ้าก็ต้องบ้าไม่คลั่งก็ต้องคลั่งไม่กรี๊ดก็ต้องกรี๊ดอ่ะ เมื่อก่อนตอนที่ลูกยังไม่ตายนี่ก็บอกว่าหลวงพ่อถึงฉันไม่มีเงินเดือนเงินอะไรต่างๆฉันยกให้หลวงพ่อหมดแต่ฉันก็ยังมีลูกเลี้ยงอยู่นะ มีลูกเนี่ยเขาเลี้ยงฉันอยู่ ปรากฏขึ้นมาว่าไอ้ลูกที่กำลังพูดอยู่ว่าจะส่งเงินเดือนให้ปรากฏว่าแกตายแบบกระทันหัน จะมานั่งคิดขึ้นมาว่าโอ้โห ไหนบอกว่าจะละ ไหนบอกว่า อยากจะบำเพ็ญอยากจะรู้อยากจะรู้แจ้งอยากจะหลุดพ้น ทุกอย่างมันกำลังหลุดออกจากมือเราไปแล้วจะไปห่วงอะไรมันไปตามวาระของสิ่งที่มันควรจะเป็น คือเราไม่เคยคิดว่าการบำเพ็ญมาเนี่ย คือเราต้องการเดินออกแต่ทุกอย่างเนี่ยมันเดินออกเราแล้ว เราไม่ต้องเดินออกจากมันหรอกมันน่ะเดินออกจากเราไป ถ้าเราเดินออกจากส่วนเหล่านี้ ทุกอย่างเราจะไม่มีคำว่าสูญเสีย แต่ว่ามันกลับ หลักของพระโพธิสัตว์นี่จะแปลก คือสอนให้สมบัตินี่ออกไปจากชีวิตของเราให้ได้ โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปเดินออกจากมัน แต่ต้องการเอามันนั่นน่ะ เดินออกไปให้หมด แล้วเราจะอยู่อีท่าไหน จากนั้นเป็นต้นมา <laughs> ไอ้ครูนายรัตน์นี่แต่เล่าแต่ละคนเลยนะบอกว่า อย่าบำเพ็ญนะเว้ย อย่าบำเพ็ญนะ มีหน้าที่อย่างเดียวคือทำงานก่อน สร้างทานบารมีก่อน อย่าบำเพ็ญเด็ดขาด ปัญหามันมาก มันมีอะไรหลายต่อหลายอย่าง ซึ่งเราไม่เคยรู้ตื้นลึกหนาบางของคำว่าการบำเพ็ญแบบพระโพธิสัตว์มันโหดขนาด จากนั้นเป็นต้นมา ก็เลยไม่มีใครกล้าพูดเรื่องการบำเพ็ญอีกทีเลย มีแต่ตื่นเช้าขึ้นมาก็เดินตุ๊ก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 ไป ไปตีหินกองแกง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 ขึ้นมา ทำไมก็ต้องไปตีหินล่ะ คือมันไม่ต้องมารบได้คำว่าละ บอกว่าหนู ถ้ามึงคิดจะละเนี่ย มึงไม่ต้องละหรอก แล้วกูจะละให้มึงเอง เดี๋ยวปู่จะให้มึงละเอง เพราะถ้ามึงละเองนี่รู้สึกว่ามึงจะละตามใจมึง แต่ถ้าปู่จะละให้มึงเนี่ย มันจะละตามใจปู่ มึงจะละได้ไม่ได้ มึงก็ต้องละอย่างเดียว เพราะว่าโจทย์มันมาแล้ว ต้องละตัวนี้ก่อน ผลสุดท้ายเชื่อไหมว่า ไอ้สิ่งที่ไม่เคยช้ำก็ช้ำ ไอ้สิ่งที่ไม่เคยบอบช้ำก็ช้ำ เราก็เลยบอก โอ้ย ยืนเดินนั่งนอนอย่างนี้นะ 20 ปีก็ไม่ตายหรอก ไอ้แค่ยืนเดินนั่งสมาธิเดินจงกรมนี่ เด็กๆ อนุบาล ดูลมหายใจเข้าออก ไม่ได้ ไม่ได้ แต่พอมากันนี่ขึ้นมาเพื่ออะไรเนี่ย เพราะต้องการอยากให้ลูกหลานเนี่ย เวลาอธิบายออกไปเนี่ย ให้มันเห็นภาพความเป็นจริงว่า โอ้โห มันไม่ธรรมดานะ มันโหดเด้อ มันโหด แม่หวังว่าจะหาปัจจัยเงินทองเอาไปกินตอนแก่หมดแล้ว พอแก่ขึ้นมาหวังว่าจะได้ลูกเลี้ยง ดันตายไปอีก โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว แล้วเราจะอยู่อีท่าไหน อยู่อย่างเนี้ย อยู่ให้มันได้ แต่อยู่ต้องไม่ทุกข์ นั่นก็คือ กามคุณเนี่ย มันจะต้องตายเพราะด้วยอำนาจของทาน มันก็คือการบำเพ็ญแหละ แต่บำเพ็ญทาน บำเพ็ญละ แต่ถามว่าถ้าเราบำเพ็ญได้มันมีความสุขอยู่ เฮ้ย ชีวิตยังไงก็ได้ ช่างหัวมัน ปล่อยๆ ไป กังวลมันทำไม พอมันอยู่ในสภาวะอย่างนี้ จิตมันก็จะเป็นธรรมชาติของมันเอง ไม่ว่าเราจะยืนเดินนั่งนอนตรงไหน เราก็ไม่ต้องไปเคร่งมันหรอก ไม่ต้องไปมีสติดูลมหายใจเข้าออก เดินยุบหนอย่างหนอ ก้าวหนอย่างหนอ อย่างนี้หรอก ไม่ต้องหรอก